ทราบอายุควันตาน้องเอ๋ยพี่มานั่งทำตา ติด น้องอายุสามสิบ สามสิบทำไมยังสวย ยังตึงยังตึงตึงตังน้องเอ๋ยขาวดังขาวดังงามวย ยิ้มยังหวานเสียด้วยตา ป่วยยังมองตาแป๋ว โอ้ใครจะเชื่อว่าแม่คุณเหลืออายุมากแล้ว สี่สิบยังแจ๋ว แจ๋วเสียจนหน้า เจ็บ อีแม่มาเปล่าเรือตังโอ้เอ๋ยมามันเอามาตอน สี่สิบห้า โอ้ยแม่แก้มสองหยิบ ห้าสิบดูสิยังสวยขอเสียงห้าสิบหน่อย ฝั่งนี้ได้ โอ้ใครจะเชื่อว่าแม่คุณเหลืออายุมากแล้ว สามสิบยังเจ้าเสียตา น่าเจ้าเสียจนหน้าเจ็บ อีแม่มะพร้าวเนื้อตันละน้องเอ๋ยมันเอามาตอนสามสิบห้า พ่อให้แม่แก้มสองสิบ สี่สิบดูสิยังสวย ห้าสิบดูสิยังสวย หกสิบดูสิยังสวยอ่ะยี่สิบยี่สิบดูสิยังสวย เจ็ดสิบดูสิยังสวย
สุดยอดมากๆเลยครับ ขอเสียงปรบมือให้นักเรียนชั้นป .หนึ่งทับสอง กับชุดการแสดง สามสิบ ยังแจ๋วป๊าบป๊าบป๊าบครับครูแบงค์
ค่ะแจ๋วมากเลยค่ะแจ๋วมากมากที่สุดเลยค่ะสามสิบยังแจ๋ว
ครับซึ่งฝึกซ้อมโดยคุณครูตุ๊กตาและคุณครูปิ่นนะครับ เด็กๆถ่ายรูปเลยลูกเป็นที่ระลึกนะครับ เสร็จแล้วไปรับรางวัลกับคุณพ่อคุณแม่นะลูก
ถ่ายรูปแล้วก็หนึ่งสองสามแชะ อ่าเรียบร้อย